สวัสดีครับ วันนี้มีบอร์ดหนึ่งจะมาแนะนำนะครับ ก่อนอื่นเลยเรามาดูเครื่องโปรแกรมก่อนนะครับ นี่ครับเครื่องโปรแกรมสำหรับบอร์ดนะครับ ตรงนี้เครื่องโปรแกรมนี้นะครับก็ก็จะยิงผ่าน ไอ อาร์ นะครับ เป็นตัว ไอ อาร์ Loader นะครับ ก็คือนี่ครับใช้แสงยิงนะครับ ก็คือยิงอัปโหลดนะครับ ไปที่บอร์ดนะครับ จริงๆ ถ้าเห็นเครื่องโปรแกรมตัวนี้แล้ว ถ้าสังเกตนิดนึงผมกำลังจะพูดถึงบอร์ดอะไรนะครับ บอร์ดที่มีชื่อว่า i-Box นะครับ เนี่ยดูยังใหม่อยู่เลยนะครับ ตรงนี้อาจจะดูดำไปหน่อย แต่สภาพบอร์ดยังถือว่าใหม่มากเลยนะครับ โอเค เรามาดูบอร์ดกันครับ อ้าววางไว้ตรงนี้ดีกว่า นี่นะครับ นี่ครับบอร์ด i-Box หรือคือบอร์ด Cricket Logo นะครับ ผู้ผลิต ไอ เอ็น อี ซี นะครับ บอร์ดนี้ก็เป็นบอร์ดที่นำมาเรียนรู้การเขียนโปรแกรมควบคุมหุ่นยนต์ได้นะครับ นี่ครับ จะมีเซ็นเซอร์อยู่นะครับ ห้า ช่อง แล้วก็มีนี่ Input นะครับ สี่ ช่อง ขับมออ่ามี Output ตรงนี้อีกนะครับ ตรงนี้เป็นเซ็นเซอร์ ตรงนี้เป็น Input นะครับ ตรงนี้เป็น Output นะครับ แล้วก็ขับมอเตอร์ได้ สอง ตัว เอ บี นะครับ แล้วก็มี E-bus น่าจะเป็นบัสที่เชื่อมต่อ อ่า Cricket หลายๆบอร์ดนะครับ นี่ครับ แล้วก็มี i-Box Controller นะครับ ซึ่งมีโหลดเฟิร์มแวร์ Cricket Logo แล้วนะครับ อ่า โอเคนะครับ บอร์ดก็ยังใหม่อยู่แต่สนิมขึ้นนิดนึงนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราเปิดอันนี้ออกมา ผมก็จะใส่ถ่านไว้นะครับ นี่ครับใส่ถ่านลงไป ดูซิว่า ยังใช้งานได้อยู่ไหม ปิดฝาให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เปิดสวิตช์ on ฮ่าไฟติดแล้วครับ แล้วอันนี้ก็เป็นปุ่ม run แล้วก็หยุดนะครับ start stop อ๋อ เมื่อปีเท่าไหร่ครับ สองพันสี่ ปีนี้เท่าไหร่ครับ สองศูนย์สองสาม เกือบยี่สิบปีแล้วนะครับ บอร์ดนี้ run โปรแกรมแล้วนะครับ แล้วก็ stop แล้วก็ run โอเค สิ่งที่ผมเจอปัญหาตอนนี้คือว่าผมไม่มีซอฟต์แวร์ i-Box ตรงนี้อยู่เลยครับ ไม่งั้นผมก็จะเอามาเขียน run มอเตอร์เนี่ยครับ อาจจะต้องฝากคุณชัยวัฒน์แล้วครับว่าช่วยรบกวนนะครับว่าคุณชัยวัฒน์ยังมีซอฟต์แวร์ i-Box อยู่หรือเปล่า ถ้ายังมีซอฟต์แวร์ i-Box รบกวนขอลิงก์ดาวน์โหลดด้วยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะคืนชีพบอร์ดนี้มานั่งเล่นนะครับ เพราะว่าไม่อยากวางไว้เฉยๆนะครับ อยากจะว่าเอามา control อะไรสักอย่างนะครับ แล้วก็ปล่อยให้บอร์ดเนี่ย control สิ่งนั้นไปเรื่อยๆนะครับ อ่า อย่างเช่นผมอาจจะไปขับกลไกอะไรสักอย่างนะ ก็ใช้มอเตอร์ A มอเตอร์ B นะในการขับกลไกนะ แล้วก็กลไกนั้นก็อาจจะมี in out เล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ตัว Cricut Logo หรือ i-Box นี่ครับสามารถทำได้ หรือว่ามันจะนี่ครับการอัปโหลดก็จะผ่านตรงนี้ อืม แต่ก็ไม่แน่ใจว่า ถึงได้ซอฟต์แวร์มาแล้วเนี่ย มันจะใช้ได้จริงไหม มันจะสำเร็จไหมนะครับ เพราะว่าบอร์ดนี้ เก็บมา ยี่สิบ ปีแล้วครับ ถ้าดูจากวันที่เริ่มผลิตนะครับ สองพันสี่ ปีนี้ สองพันยี่สิบสาม ครับ ปีหน้านี่ครบ ยี่สิบ ปีเลยนะครับ อายุบอร์ดนี้ ครับ โอเค ก็พยายามต่อไปครับว่าจะหาซอฟต์แวร์ได้ไหม ถ้าไม่ได้ก็คงต้องมาเก็บไว้อย่างนี้แหละครับ ทำอะไรไม่ได้แล้ว ขอบคุณมากครับ